ผักกูดกำลังแตกแล้วจ้า กำลังออกแล้ว จะได้เก็บผักกูดแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวตีพาพี่น้องมา มาเลาะป่าบูดงค่ะ โอ้ยลืมเอาอันนั้นมา ลืมเอามีดมาค่ะ อันนี้ติสิมาหาเห็ด พาพาบุกป่ามาจ้ะ พอดีว่าติสิมาตามหาเห็ด เห็ดกระจอกไอ้ สีดอกแดงๆอันนี้จ้ะ พอดีว่าไอ้คนอยู่หม่องเฮ็ดงานเนาะ เพิ่นส่งข้อความหาตีเพิ่นบอกว่าอยู่แถวบ้านเพิ่นนะคะ เพิ่นเพิ่นส่งรูปให้เบิ่งเนาะ เพิ่นเห็นมันออกหลายเนาะค่ะเนาะ ตีก็เลยว่า ป่าหลังบ้านเพิ่นก็สิคล้ายป่าหลังบ้านตีนี่ล่ะ ประมาณนี้แหละเนาะ ก็สิมาเบิ่งว่า มันสิมีคือกันบ่สิค่ะ มันสิมันสิออกแบบว่าไอ้ กกไม้ที่ว่ามันมันตายเนาะ โอ้โห สงสัยจะบ่มีแล้วนี่ มีแต่กอผักกูด มีแต่กอผักกูดแล้วก็เห็ดอะไรเห็ดขอนอะไรไม่รู้ โอ้ตีก็อยากเจอเนาะพี่น้อง พอเพิ่นส่งเมสเซจหาตีตีก็ อยากจะมา อยากจะเก็บด้วยตัวเองเนาะ ถ้าสิรอพ่อใหญ่ก็พุ่นนะต้องสองอาทิตย์พุ่นจ้ะ
กอผักกูดตรงนี้จะโผล่แล้ว
อีกสองอาทิตย์ ประมาณค่ะประมาณสองอาทิตย์นี่แหละ โอ้ ตีอยากพอเด้ล่ะ พอแล้วล่ะจ้ะปีนี้แต่ว่ามันแฮ่งแบบว่าบ่หลายเนาะอยากเจอแบบ หลายๆนะ จริงๆมันก็สิออกตามป่าจั่งซี้เนาะ คิดว่า ด้วยความที่เป็นเราเราก็สิพา พี่น้องเลาะ จักมีบ่มีก็สิพาเลาะจ้ะ สาวตีคนมักเลาะ ถ้าเจอเดี๋ยวตีสิอุ้ยเต้นระบำเลยล่ะค่ะ อันนี้เป็นโซนไอ้รถไฟเก่าเลยนี่ ถนนรถไฟเก่าเส้นนี้ ถ้ามันออกมันจะออกเป็นหมู่ ติ๊กบ่อยากข้ามไปฟังทางพุ่น ปะเฮาย่างโค้งกลับจ้ะ อู้พี่น้อง ตีว่าตีเจอ ตีเจอแล้ว ตีเจอแล้ว นี่ โอ้ย ดอกเดียวแต่ก็ยังเจอจ้ะ แสดงว่าไม่แถวนี้แหละ นี่ โอ้ย โอ้ยตีตีใจ นี่ค่ะพี่น้อง เด้อ มื้ออื่นจะไปเอาดอกนั้นมาอีก เออมันอยู่มันก็อยู่จังเสียมันบ่ได้อยู่ข้าง ในป่าเลยจ้ะ นี่ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย หายากหาซ่า <laughs> ดอกเดียวขอรอ จ้ะหลังจากที่พาไปเก็บเห็ดนี่มาเนาะค่ะเนาะ นี่ กะ มาเก็บดอกสนต่อเห็ดดอกสนนะคะมันก็จะมี บางทีนะคะก็จะเป็นออกสี ขาวๆแบบนี้ ก็มีเนาะจ้ะ กินได้คือกันเนาะ บางทีก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนั่นสินะคะ นั่นแหละ ส่วนตัวนี้เนาะ ติ๊กจะบอกทุกคลิปนะคะส่วนตัวนี้บ่แมนนะคะนี่ อันนี้บ่แมนนะคะ ขาสังเกตขามัน ใต้ดอกมันคือกันค่ะ แต่ขามันเนี่ยจะบ่คือเนาะตรงนี้ก็คือกันค่ะ แต่มันต่างแค่ตรงขาเนาะ เราก็จะไม่เอาค่ะ พี่น้องก็ทักเขามาหลายอยู่เนาะว่าเออแบบเห็นหลายอยู่เห็นบ่เคยเก็บกินจังซี่เนาะค่ะ ผู้ใดอยากจะซิมตามตีกะ เก็บมาลองซิมเบิ่งน้อยๆก่อนก็ได้ค่ะถ้าชอบค่อยกินเนาะเบิ่งนะเห็นบ่ อันที่ว่ามัน ที่เฮาบ่กินนะคะ ก็จะดอกจังซี่ ผู้ใดบ่มั่นใจกะ บ่เก็บดีกว่าค่ะเนาะ เพราะมันกะเบิ่ง มันต่างมันก็มีต่างอยู่ค่ะแต่มันก็เบิ่งแบบอันนี้อยู่ เนาะ ถ้าเฮาบ่มั่นใจจังซี้นะ ตีก็มาเก็บ พอดีว่าไอ้ตัวที่เก็บไปก่อนหน้านี้เนี่ย เตียไปลวก ใส่ตู้เย็นไว้แล้วแต่จะมาหาเพิ่มนะคะ ว่านี่เด็ที่เตรียมเตรียมไว้มื้อนั้นเนาะ นี่ ไว้มื้อนั้น ก็จะเหลือดอกใหญ่มันไปคือเก่าค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ที่เขาเก็บ วันเสาร์เอ้ยวันนี้วันอาทิตย์เนาะค่ะออกบ้านไปกินข้าวบ้านพี่เพิ่น ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันมา เห็ดยำ จะเห็ดไปย่ำสู่เพิ่นกินเพิ่นก็บ่กินกันนะคะเพราะว่าเพิ่นบ่เคยกินเห็ด อัน ชนิดนี้เนาะก็เลยบ่ได้เอาไปก็เลยต้มแช่แข็งเอ้ยบ่แม่นแช่แข็งแช่ตู้เย็นไว้นะคะ เพื่อมื้อนี้ได้หลายอีกก็จะไปหมกเนาะ หมก ตีมาเจอป๊าดหลายคักบ่ดูลูกเพิ่นนี่จ้ะพี่น้อง
นะคะ
แต่เขาจะ ดอกใหญ่ไปค่ะ ลูกเพิ่นเนี่ยเต็มเลย นี่แหละ จะได้จังสีมาจ้ะ โอ้ มึงดู ดอกซ้ำเห็ดดำเลยเดี๋ยวนี้ค่ะ ตรงนี้ ความสุขเล็กๆของเวิงสีค่ะ ไม่ได้หาหยังเห็ด <laughs> ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะอืม ยัดไป โอ้พี่เด้พี่น้อง โอ้ ป้าดพี่พี่พี่บักหลายนึงบักหลายนึงจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ พี่พี่พี่พูนเต็มเลย เอาตี โชคดีแล้วถ่ายรูปแป๊บ เห็นบ่เรียงเรียงลำดับเลยจ้ะ ยอด นี่ สวย สวยเลย จะไปใส่หมูเพิ่นค่ะเพิ่นมีหมูอยู่เนาะ พี่ข้างเทิง มีคนเป็นขอซื้อเห็ดชนิดนี้อยู่ เนาะค่ะว่าซื้ออีหยังติ เห็ดอีหยัง กรานคงและฮัด ภาษานอร์เวย์ภาษานอร์ท แต่ภาษาอังกฤษบ่ฮู้จ้ะ นี่เห็ดอีหยัง สงสัยเห็ดเอ่อสมองงัว นั่นจ้ะ เห็ดสมองนอกน้อยเพิ่นจ้ะ คิดว่า อืม โดนนางทากกินไปแล้ว สวยๆนี่นางทากกินจ้ะ มันเห็ดดำเลยเนาะ ชุบมึงเลยค่ะ ขานางก็สวยเด้พูดนะ ขาวจั๊วะ ดอกใหญ่ๆนี่ค่ะ แป๊บเดียวอีกแล้วได้หลายอีกแล้วอ่ะ เห็ดอันนี้ที่ไปใส่เห็ดนี่กระจก สีสวยเนาะ วันนี้บ่เห็น พ่อใหญ่โทรมาเลยจ้ะ ว่างๆก็บ่โทร ที่พ่ออยู่ข้างในหุ่นดอกบักใหญ่ไปเอากันจ้ะ ดอกบักใหญ่แล้วจ้ะ โอ้ งามพร้อม เหมือนเดิมพี่น้องเนี่ย ตีมาพ่อ วาด เป็นหมูเลยจ้ะ อยู่ใต้กกกันนี่กกสนลมทับนี่ โอ้ย หมูหนึ่งหมูหนึ่งพี่น้อง โอ้ยค่ะค่ะ มีดินพร้อมมาเอา หนึ่งหมูหนึ่งหมู อืม เอ้ยมันอยู่ใต้กกสนเนี่ย เหมือนกับว่าเดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บจ้ะ เหมือนกับว่าไอ้ หิมะบ่ลงเอ้ย บ่แม่นหิมะเอ้ย เหมือนกับว่าไอ้ แบบว่าอากาศมันจะอุ่นเนาะ ก็เลยพากันใหญ่ค่ะ ดอกสนดอกสน รถใหม่รถมือโอ้ย ใช่ละ ยังดอกน้อยอยู่ อันนี้ใกล้ๆกันในบ่แมนเด้ หยิบไปเด้อจ้ะ เอาตัวที่มันแมนไป มีอีกบ่ อยู่ใต้กกสนนี่ ส่องค่ะส่อง คุณเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยว เขาไปเอาก่อนจะบ่ได้ถ่ายดอก อยู่ในดง ในดงต้นสนที่ล้มแล้วที่สิออกไปทางใด จะหาทางออกเป็นใดก่อน ขามตรงนี้แหละ ขามตรงนี้ละ โอ้ย นี่ เห็นบอกย่างขึ้นมาแป๊บเดียว ได้อาหาร ไปอันนี้แล้ว จริงๆเราไปเฮ็ดเอ่อเป็นออมเล็ตนะคะ ผัด ออมเล็ตแล้วก็กินกับขนมปังก็ได้เนาะ ยามมื้อเช้าหยังซี้เนาะ ก็ได้คือกันค่ะ ถ้าเราได้บ่หลายเนาะ ฝรั่งเขาเจ้าก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะ เขาเจ้าเก็บไปได้บ่หลายเขาเจ้าก็ไปต้ม บางคนก็เก็บได้หลายหลาย เอาไปต้มเขาเจ้าก็สิเอาไป ผัดออมเล็ตส่วนมากเนาะ เสียงผู้ใดผิวปาก เขาเจ้าย่างกลับมา เจ้าย่างกลับมา ผิวปาก เพราะว่าถนนเส้นนี้คนเจ้าย่างออกกำลังกายค่ะ โซนอ้อมหมู่บ้านเนาะ เจ้าย่างออกกำลังกาย ก็จะมีคนพุ่มพ่านอยู่เพิ่นก็มองกงไม้ หักแล้วในระนาดเลย โอ้ โอ้ คุณครับปลาให้ตีไปเก็บเห็ด ตีไปโซนพูนคนเดียว ย่างเข้าไป คนเดียวลึกๆ อ๋อ แต่ปีนี้ เจ็บเท้า เท้าเจ็บพี่น้องเอ้ย สิไหวบ่ขนาดย่างส่ำนี้ก็ยังเจ็บอยู่จ้ะแต่ก็อยากมาคือเก่า ชุบตรงนี้เยอะเลย กำลังสิย่างออกแล้วจ้ะ กำลังจะเดินออกกลับบ้าน แล้วน้อยๆนี่ก็หลายคักเนาะ แล้วพอเขาเก็บไปก่อนจ้ะ ดอกน้อยเต็มอยู่ ดอกน้อยไป จะมีอีกบ่ ทุ่งก็มีป้านี่หลายอยู่จ้ะ เก็บบ้างบ่ได้เก็บบ้างเอ้ยถ่ายบ้างบ่ได้ถ่ายบ้าง แต่ก็พอมีอยู่ ดอกเล็กเต็มเลยจ้ะ ใจจริงตีสิมาหาเห็ดถ้วย เห็ดกระจอก แต่ว่าบ่เห็นค่ะ จะได้พูดเต็มอยู่พี่น้องข้างในเพิ่นจ้ะ ก็จะได้ดอกเดียวนี่แหละค่ะเห็ดกระจอกตีเนาะสองดอกไหมล่ะได้สองดอกแต่สิไปซิมเบิ่งเขาเจ้าว่ามันคือเบเกนก็เลยอยากซั่นเด้อยากลองเบิ่งเด้เออปลานี่เห็ดอันนี้หลายอยู่จ้ะเห็ดดอกสน ดอกน้อยๆเต็มอยู่ตีค่อยๆเนี่ยย่างอันไปค่ะอ้อมไป เต็มเลยค่ะนี่ดอกน้อยนี่สิเต็มเลยเห็นปะตีก็สิได้เลาะเก็บแถวๆนี้แหละพี่น้องไม่ได้ไปใส่ไกลหรอกค่ะพี่ข้างในพี่พี่น้องอืมโอ้เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยจ้ะดอกเล็กๆจมุกจะมิกำลังขึ้นมานี่นะโอ้ดอกนี่อันนี้ดอกนี่ค่ะ ดอกเดียวเนาะเนี่ยเต็มเลยหวังว่าเพิ่นสิใหญ่ใหญ่กองทากมากินเพิ่นจ้ะว่าทากกระจองคือกันเด้นี่อย่างนะคะ สวยแท้เหมือนมีอะไรเหมือนมีดอกด้วยนี่เป็นมอสสวยเนาะสวยโอเคจ้ามันนี้ก็พาเลาะซ้ำนี่แล้วจ้ะบ่อยากไปไกลแล้วเนาะได้มานี่ค่ะ จะไปเติมกันกับหมู่เพิ่นจักหน่อยแค่นั้นแหละค่ะ อืมเห็ดกระจอกโอเคค่ะ คลิปนี้ตีลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ